สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากสนามบินชางกีประเทศสิงคโปร์ ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เพิ่ง land มาถึงเลย แล้วก็กำลังจะซื้อบัตร โอเค ครั้งแรกในชีวิตที่สิงคโปร์ เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดี แต่เราจะหาอะไรทำแน่ๆนะคะ วันนี้ อันดับแรกเลยเราจะต้องไปซื้อ การ์ดก่อนไปะเริ่ม นี่นะจ๊ะ ก็จะเป็น อังกฤษ เราน่าจะซื้อแบบ 3 วันอะเพราะว่าเราจะมา3 วัน 3 คืนใช่ปะ เพราะฉะนั้น 3 วัน บัตร โอเค ได้มาแล้ว บัตรใช้ได้ทั้งรถเมล์นะ รถไฟ แล้วก็อะไรอีกอะ MRT มี MRT LRT แล้วก็บัส ก็คือ 3 วันเลยในราคา 29 ดอลลาร์สิงคโปร์ ปะ เราจะเข้าไปในเมืองกันด้วยรถไฟมั้ง <laughs> โอเค สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาสิงคโปร์เหมือนกับเรา ก็คือเราเลือกที่จะนั่งรถไฟนะคะ จาก airport แล้วก็มาต่อลงที่ Expo แล้วก็จะเข้าไปที่ จะไปต่อรถไฟอีกทีที่สถานี Expo เนี่ย Expo นี่แหละ แต่ว่าเป็น Downtown Line ก็คือเดินตามป้ายแบบนี้เลย นะ อุ้ย คือ land มาถึงวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มของที่เนี่ยนะคะ ก็ ดึกแล้วแหละ แต่ว่าพวกรถไฟอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีถึงเที่ยงคืนนะ เท่าที่ดูมา เดี๋ยวไปถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราค่อย ว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้กระเป๋าหนักมาก โอเค ตอนนี้เราลงจากรถไฟ MRT มาทุกคน เรากำลังเดินไปที่โฮสเทลที่เราจองไว้ แน่นอนอย่างที่บอกไปว่านี่คือสิงคโปร์ครั้งแรกในชีวิต เพราะฉะนั้นมันจะธรรมดาไม่ได้ทริปนี้นะคะ เรา จะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศสิงคโปร์ 3 วัน 3 คืน ด้วยงบ 5,000 บาทไทย ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า แต่ว่า จะบอกไว้ก่อนว่า 5,000 บาทเนี้ย มีแค่เฉพาะ เราจะรวมแค่เฉพาะ ค่าที่พัก นะ ค่าเดินทาง ค่ากินในสิงคโปร์เท่านั้น ส่วนค่าตั๋วเครื่องบินนั้น และค่าช้อปปิ้งอื่นใดต่างๆ เราไม่นับนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ส่วนค่าตั๋วเครื่องบินนั้นน่ะ เราไม่ได้บินมาจากไทย เราบินมาจากอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นเราไม่นับนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ โฮสเทลที่เราจองไว้ เพราะฉะนั้นใน 5,000 บาทเนี้ย ก็คือหักไปแล้ว 29 ดอลลาร์สิงคโปร์ ตอนนี้เราเหลืออยู่เท่าไหร่ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปจ่ายค่าที่พักอีก เอาใจช่วยด้วยนะ 3 วัน 3 คืนนะ เอาให้รอด Hello. Hi. I have booking in from Agoda. Metavi. Metavi.
Good morning จากประเทศสิงคโปร์ค่ะทุกคน โอเค เมื่อกี้ที่สักครู่ที่เห็นไปตอนนี้ก็คือเราอยู่ตรง นี่คือที่พักของเรานะคะ ชื่อว่า Seven Wonders at Upper Dickson ก็ ราคาห้องนี้ 3 คืน อยู่ที่ 79.49 US สิงคโปร์ 79.49 ดอลลาร์สิงคโปร์ เพราะฉะนั้นราคานี้ก็คือจะต้องไปรวมกับ ในงบ 5,000 บาท เพราะฉะนั้น ก็จะมีค่าห้องที่จ่ายไปแล้ว แล้วก็มี ค่าบัตรเมื่อวานนี้ แล้วก็มีเมื่อเช้านี้ พอดีว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมา เราต้องไปซื้อ ตัวนี้ ปลั๊กแปลงพอดีที่ทางที่พักเนี่ยเขามีขาย ก็โดนไปอีก 3.5 เหรียญ 3.5 เหรียญ 3 เหรียญกับอีก 5 เซนต์ เพราะฉะนั้นงบ 5,000 ของเราเนี่ย ก็คือตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 2,000 กับอีก 82 บาท สู้ วันนี้แผนของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราจะออกไปวัด ไปเดินดูรอบๆว่ามีอะไรน่าสนใจปะลุย อย่างหนึ่งเราจะประหยัดกาแฟด้วยการ เรามีกาแฟของเรามา แล้วก็ข้างนอกมีน้ำร้อน ส่วนนี้ซื้อมาจากสนามบินที่อินโดนีเซียเมื่อวานนี้จะไม่นับ <laughs> และลืมกินเชื่อปะ โอเคปะ กินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่วัด Buddha Tooth something เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์ไป อากาศที่นี่ค่อนข้าง ไม่ก็ร้อนอ่ะ <laughs> กี่องศาวะ ก็ร้อนอ่ะ ก็มีแดดอ่ะ แดดเยอะอ่ะ แดดออก ที่ 29 องศา นะจ๊ะ ไปลุยกันวันนี้ 3 วัน 3 คืนนะ เริ่มเลย
ประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะเป็นประเทศที่เป็นเกาะที่มีขนาดเล็กที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ ประชากรของเขาเนี่ย <coughs> มีแค่ 5-6 ล้านคนนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยประชากรของที่นี่เขาก็จะนับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคืออะไรรู้ปะ คือคนที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย น่าสนใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยประเทศเนี้ยเขาเป็นนครรัฐสมัยใหม่ แล้วดูความเจริญมั่งคั่งคือ เป็นประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเปี่ยมด้วยคุณภาพอะเธอดูดิ ไม่มีขยะเลยอะ ไม่มีเลย สะอาดมากประทับใจตั้งแต่ บอกตรงๆว่าตั้งแต่ที่แลนด์มาเมื่อคืนเนี้ยไม่ได้เดินดูเครื่องบินเอ้ยไม่ได้เดินดูสนามบินอะไรเลยนะคือแบบรีบรีบรีบเพราะว่ามันดึกแล้วกลัวว่ารถไฟฟ้าเขาจะปิดตอนเที่ยงคืนใช่ไหมก็เลยกลัวว่าจะไม่ทัน ก็เลยแบบรีบรีบรีบแต่เดี๋ยว เรามีแผนว่าเราจะไปดูสนามบินของประเทศสิงคโปร์ด้วยแหละแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เราจะทำกันโอเค
โอเค ตอนนี้เราขึ้นมานั่งอยู่ด้านบนของรถเมล์สายนี้ได้นั่งชมเมืองไป พลางๆด้วย ก็จะเล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วเนี่ยประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะเขาอะไม่ได้มีทรัพยากรทางธรรมชาติเหมือนประเทศอื่นๆไม่ได้ไม่มีแต่มีน้อยไม่ได้มีมาก เพราะฉะนั้นแต่ทำไมเศรษฐกิจเขาถึงได้ดีขนาดนี้ เพราะว่าประเทศของเขาอะเป็นพ่อค้าคนกลางมีท่าเรือ ที่ใหญ่ที่สุด ไม่แน่ใจว่าใหญ่ที่สุดระดับไหนแต่มีท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นการส่งออกหรือการขนส่งสินค้าเนี่ยจะต้องผ่านที่สิงคโปร์ก่อน แล้วเขาก็มีการ ขุดเจาะน้ำมันใช่มันก็เลยทำให้ประเทศของเขาเนี่ย มีเศรษฐกิจที่ดีแล้วส่วนประชากรเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ5-6 ล้านคนอย่างที่บอกไปเมื่อตอนแรก ประชากรในประเทศนี้มีรายได้เฉลี่ย มากเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ น่าจะเป็นวัดที่เรา กำลังจะไปเป็นวัดพุทธ แถวนี้จะมีทั้งวัดพุทธ แล้วก็ใกล้ๆกันก็คือจะมีวัดฮินดู เพราะฉะนั้นเราจะไปวัดพุทธก่อนแล้วกัน แล้วเราต้องข้ามถนนไปก่อน สะอาดมาก แล้วดูตรงตึกนี้ดิ เล่นสีแบบสวยมาก นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาสิงคโปร์นะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้อะไรทั้งนั้น เราจะเที่ยวไปด้วยกันนะคะทุกคน เราข้ามถนนมาได้แบบว่ารู้สึกว่าปลอดภัยสุดๆ ปลอดภัยแบบมากๆ ไม่ได้มีรถเยอะเลยนะทุกคนดูดิ รถน้อยมากทั้งๆที่เป็นประเทศที่ รายได้ของเขาคือมาจากการขุดเจาะน้ำมันนะ แต่ไม่รู้ว่าทำน้ำมันใช้เองหรือเปล่า แต่คือแบบขุดเจาะน้ำมันอะก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออันเดียวกันหรือเปล่า แต่รถน้อยมาก Hi. Do I have to cover my legs or something?
Yeah, but now temporarily closed, cannot go in. If you want, you go to the front.
Ah, because they pray.
Go to the front, then you can take a lift go up.
Ah, okay. Okay. All right. Thank you.
不记得。
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่วัด บุดดาบุดิทุตบุดดาทุตอะไรสักอย่างเว้ย แล้วทีนี้ วัดเขาปิดอยู่เพราะว่าเขาทำการสวดใช่ปะแล้วกู เข้าห้องน้ำ เอากูมาเข้าห้องน้ำเฉยเลย <laughs> เขาบอกให้เดินวนมา เอาเข้าห้องน้ำก็เข้าก็ได้แป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ โอเค และที่เราเข้าไม่ได้เมื่อสักครู่เนี้ย และก็คือนั่นก็คือด้านหลังเมื่อกี้เนี้ยแหละ <coughs> ที่เห็นอยู่เนี่ยแหละ ก็คือด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าวัดพระเขี้ยวแก้ว ทำไมถึงเรียกว่าวัดพระเขี้ยวแก้ว เพราะว่ามีฟันของพุทธ วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ เพราะว่ามีฟันของพระพุทธเจ้าอยู่ประดิษฐานอยู่ข้างในเว้ย ถ้าจะเข้าไปกราบไหว้เนี่ย ฉันถึงได้ถามเขาว่าต้องปิดขาไหม เพราะวันนี้ใส่กางเกงขาสั้น คือถ้าจะไปไหว้เนี่ยก็คือว่าต้องคลุม เขาจะมีเหมือนผ้าถุงให้ แล้วก็ให้คลุมแล้วเข้าไปไหว้ แต่วันนี้ไม่สามารถเข้าไปไหว้ได้ เนื่องจากว่า เขา ปิดวัด นะ ก็อย่างที่บอกอะไร เท่าที่สังเกตมาเนี่ยนะ ในเนี้ยที่เนี่ยสิงคโปร์เนี่ย ส่วนมากแล้วจะมีแต่นักท่องเที่ยวอะ ยังไม่ค่อยเห็นคนสิงคโปร์จริงจัง คือคนสิงคโปร์จริงจังเขาน่าจะแบบ น่าจะทำอะไรอะ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานอะไรแบบเนี้ย เขาทำงานอะไรกันวะ ก็ทำงานประมาณนี้ใช่ไหมคนสิงคโปร์ ก็คือต้อนรับนักท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ใช่ปะ เพราะว่า คือแบบ รู้สึกเดินไปไหนก็รู้สึกผิดเพราะว่าอะไรรู้ปะ คนถ่ายรูปเยอะมาก <laughs> คนมาถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็นี่ตรงนี้เราอยู่ตรงด้านข้างของวัดก็จะเป็นเหมือนตลาดขายพวก การ์ด handmade แล้วก็มีร้านอาหาร ก็น่ารักดี เหมือน รู้สึกเหมือนเดินอยู่แถวแถวญี่ปุ่น วัดญี่ปุ่นที่ไปไหว้อะเหมือนเดินอยู่แถวๆนั้นน่ะอารมณ์ประมาณนั้น สะอาดแต่นี่ขนาดเป็นแบบตลาดนะยังดูแบบสะอาดอยู่เลยอะ <coughs> โอเค ตอนนี้เรามาเดินอยู่แถวๆอีกฝั่งหนึ่งข้างๆวัดนั่นแหละไม่ได้ไกลกันมากจะบอกว่า ข้อมูล ประเทศสิงคโปร์สำหรับเราแล้วไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยนะ <laughs> เพราะว่าไม่ ได้เตรียมตัวว่าจะมาประเทศนี้ก็คือด้วยความที่ก็อย่างที่บอกว่ามันต่อวีซ่า ที่อินโดนีเซียไม่ได้เราก็เลยโอเคเราก็ต้องออกจากประเทศแต่ก็เลยคิดว่า งั้นเอางี้ละกันงั้นก็ออกจากตรงนั้นแล้วก็ไปหาเที่ยวประเทศอื่นๆบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโอเคประเทศสิงคโปร์แล้วหลังจากสิงคโปร์นี้เราจะไปไหนก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกัน กินทุเรียนหึงมากเลยเธอ โอเค ก็ ร้านนี้ถ้าใครจะมาซื้อของฝากให้เพื่อน ราคา ถูกๆ ก็เนี่ยเมื่อกี้1 ดอลลาร์สิงคโปร์เท่ากับประมาณ 25 บาทไทยนะทุกคน ก็ลองคูณเอาละกัน ลองคิดดูเอา ลองหาเอาว่า ถ้าจะมาซื้อของฝากให้เพื่อน หรือว่าจะซื้ออะไรไปฝากญาติพี่น้องตรงไหนถูก อันนี้ไม่รู้เลย เพราะ ไม่เคยซื้ออะไรไปฝากใครอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองเดินเล่นแถวนี้ดูสักแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนเหมือนกัน แต่เราว่าเราน่าจะอยู่ย่านแถวแถวย่านไชน่าทาวน์ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนของไชน่าทาวน์เหมือนกัน มันไม่รู้เรื่อง ก็เดินมามั่วๆ แล้ววัดที่อยู่ตรงด้านหน้าเราก็ชื่อว่าวัดศรีมาริอัมมัน เป็นวัดฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศสิงคโปร์นะ สร้างขึ้นโดยชาวอินเดียที่อพยพมา เขาสร้างขึ้นเพื่อ ถวายให้กับเจ้าแม่ มาริอัมมัน ศรีอมาริอัมมันอะไรเจ้าแม่สักอย่าง เจ้าแม่มาริอัมมัน เจ้าแม่ศรีมาริอัมมันอะไรสักอย่าง แล้วก็ เขาบอกว่าที่เนี่ย เจ้าแม่เนี่ย โด่งดังมากเรื่องช่วยเหลือเรื่องการเจ็บป่วย ใครมาขอพรอะไรเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเนี่ย เห็นผลทันตา เราเข้าไปข้างในเพราะว่าเราใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็น่าจะต้องเสียตังค์เข้าไป ก็โดยความที่งบประมาณเราจำกัดนะคะ <laughs> และอีกอย่างน่าจะกำลังมีงานอยู่ เราก็เลย คนเยอะด้วย ก็เลยโอเค งั้นเข้าไปดู นิดๆหน่อยๆ เดินผ่านนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะ โอเค คือเราเดินเล่นมาอยู่แถวย่านไหนก็ไม่รู้ แล้วเราก็คิดว่า เรากลัวว่าสิงคโปร์จะทำให้เมมเราเต็มเร็วกว่าปกติ <laughs> เพราะเรายังมีอีกหลายงานที่ยังไม่ได้ตัดให้พวกคุณดูเลย เขาแล้วมาที่เนี่ย <laughs> มันสวยหมดเลยอ่ะ มันต้องถ่ายให้พวกคุณดูอ่ะ โอ้ยตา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 ยโอเค ตอนนี้เรากำลังรอเวลาที่จะกินข้าวนะ เพราะว่าน่าจะไปกินแถว food court แหละ แต่มีหลาย food court ช่วงนี้เป็นเวลาแบบ 11 โมงครึ่งเที่ยงอย่างเงี้ย มันน่าจะมีคนเยอะ ก็เลยรอให้คนซาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไป ยังไม่รู้จะไป food court ไหน แต่ว่า คิดดูก่อน ขอคิดดูก่อนนะ อาจจะหานั่งรถเล่นไปก่อน เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้หิวมาก หานั่งรถเล่นก่อนดีกว่าแล้วกันนะ ไปไปไปนั่งรถเล่นกัน What?
A beer.
Yeah, eat here. พลาดอะวันเนี้ย คือด้วยความที่หิวมากอะเราก็เลยแบบ
Chapter words, though the words may be wrong to this song. We're asking a
คือฉันหูตั้งแต่ land ลงมาแล้ว ตั้งแต่ลงเครื่องมาจนกระทั่งตอนนี้ยังหูไม่จบเลยอะ